ตอนแรกที่คุณแม่ทานนี่เป็นเขารู้สึกว่าเป็นวัยทอง นอนไม่ค่อยหลับก็เลยไป search หา search หาในในเน็ตว่าอันไหนที่อะไรที่มันแก้วัยทอง ก็เลยไปเจอที่ว่า Lavish Sopidnapa ก็เลยติดตามมา ติดตามมาเรื่อยๆก็ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองทานค่ะ แต่ก่อนจะช่วงตีสองนี่จะตื่นแล้ว แล้วก็นอนไม่หลับเลย ก็เลยก็ก็หลับสบายไม่ตื่นกลางคืน ไม่ตื่นดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช้ามาก็เลยทั้งสองสองแบบเลยทั้งสีส้มทั้งสีเขียวพร้อมกันเลยตอนเช้า แล้วก็ตอนกลางคืนลองทานสีส้ม ลองทานสีส้มว่ารสชาติมันก็โอเค แล้วก็ทานมาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกแข็งแรงขึ้น กระดูกมันไม่ก๊อบแก๊บนะอายุอย่างเรามันก็ต้องสมควรที่จะดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าเรื่องกระดูกเรื่องผิวพรรณอาอากาศอะไรพวกนี้อายุเราผิวมันแห้ง เริ่มแห้ง เราต้องดูแลตัวเองอยากให้มาทานค่ะ เป็นการที่ว่าแก้อาการเรื่องวัยทองด้วย